ใครพูดกับใคร พูดกับใคร พูดว่าอะไรเมื่อกี้ไหนพูดใหม่สิ ฮะ เว้ามาเลยเว้ามาเลย พูดสิ เมื่อกี้เห็นพูดอยู่ เนี่ยงงงงงง พูดมาสิจ้าแหมหวีผมแสกกลางเชียวนะเรา <laughs> อ่า เป็นยังไงคะกินข้าวกินปลายัง มีผมแสกกลาง มีผูกโบที่ท้ายทอยด้วย เออ สวยว่ะ ผมเขาสวยมากนะทุกคนเขาหวีผมแสกกลางด้วยอ่า เมื่อกี้เห็นเขาพูดอยู่แต่แม่นึกว่าใครพูดอยู่ข้างหลังแม่ปะ แม่เลยไม่ได้ถ่ายนู่นเขามีโบข้างหลังด้วย เออสวยจังเลยอ่ะ ฮะ อะไรนะพูดใหม่ดิ <laughs> ขออีกรอบที่ฟังไม่ทัน อ่ะพูดใหม่สิ จะสำเร็จไหมรอบนี้ลูกเขาจะขายบ้านได้ไหม ที่แม่มาขอให้เขาเนี่ย สำเร็จไหมคะ มีมีผมแสกกลางด้วย สำเร็จไหม สำเร็จเหรอ สำเร็จเหรอลูก พูดเพราะจังเลย น้องพูดเพราะนะเนี่ย อ๋อ น้องเป็นผู้ชายเหรอลูก พูดเพราะอ่ะ อ๋อมีขากเสลดด้วย ฮะ หวยงวดนี้ออกอะไรหวยงวดนี้ ขอสองตัว หวยใหญ่ งวดวันที่หนึ่งกุมภาขอสองตัว โอ้หกเก้า จริงดิ หกเก้าเหรอลูก ขออีกรอบ โอ้ย ขออีกรอบ ขออีกรอบ หกเก้าใช่ไหม หกเก้าใช่ไหมลูก ขออีกรอบหนึ่ง หกเก้า แม่ฟังว่าหกเก้านะ ถูกต้องนะ ใช่ไหมอ่ะ อย่าครับ อย่าขี้ตัวแม่เด้อ อย่าขี้ตัวเด้อ มีเอียงหูฟังด้วยทุกคนเหมือนเขารู้เรื่องอ่ะ อย่าขี้ตัวแม่เด้อ ฟังภาษาอีสานหูเรื่องบ่ค่ะ อย่าขี้ตัวแม่หญิงเด้อ บุญใดที่แม่หญิงทำมาขอให้เจ้าได้รับบุญด้วยกันนะ นะลูก ครับ โอ้ย น่ารักจังเลย หกเก้าชัวร์นะ หกเก้านะ เคไหมลูก เคลียร์ไหม หกเก้า เคลียร์ไหม ในตอบแม่มาสิ หกเก้า ชัดเจนนะ งวดนี้นะ ชัดเจนนะ เคลียร์ อ่า ชัดเจนได้เลย โอเค
วันธรรมดาไม่ได้ขายค่ะ
อะ <laughs> พูดอะไรนะลูก
มันแปลว่าเงิน
โอ้ย พูดได้หลายคำอยู่นะเนี่ย
ขอให้ไหว้แล้วแบบเรามีเงินมีทองร่ำรวยราบรื่น
พูดอะไรนะเมื่อกี้ <laughs> ในพูดใหม่นี่แม่ไม่ได้ยิน คือได้ยินนั่นแหละ แต่มันต้องย้ำอ่ะ มันฟังไม่ค่อยเข้าใจ พูดเสียงดังๆหน่อย อย่าจิกแม่นะ อืม ฟังไม่ทันอีกละ เอาเป็นว่าให้แม่ถูกหวยนะ ขอให้ขายที่สำเร็จนะ จะมานะ ลูกชอบกินอะไรอ่ะ หรือจะซื้อองุ่นมาฝากกินได้ไหมองุ่น กินองุ่นได้ไหม หรือลูกกินอาหารเม็ด
เราจะต้องไปเอาน้ำชาจากด้านในในบ้านไม้ตรงนี้ก่อน แล้วก็มาบูชาแบบเทียนข้างในนี้ค่ะ
บายบาย สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ เอฟ ซี ก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี เร็ว
แล้วก็น้ำชาชุดหนึ่งแล้วก็มาซื้อดอกไม้ อ๋อเอาน้ำชาถวายก่อน
คงคิดอยู่นะว่าจะพูดยังไง เขาพูดได้แฮะ แม่นึกว่าเขาพูดไม่ได้ แต่เมื่อกี้แม่มานั่งว่าใครพูดอยู่ข้างหลังวะ อืม
ข้างในจะนิ่มนะคะ กรอบนอกนุ่ม
ก็คือแม่มาคุยกับเขา เพราะว่า ตอนแรกมันเหมือนได้ยินเสียงคนพูด แต่แม่ไม่รู้ว่าใครพูด ก็เลยหันมา เอ้า เขาอยู่ เขาบอกว่าหกเก้านะเว้ย <laughs> หกเก้า หกเก้า โอเคนะ อืม